เสียค่าไฟเลยนะเดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมครับผมก็ขอบคุณ
สิบบาทเลยจ้าสิบบาทเลย
เช้านี้ผลไม้ครับพี่น้อง เดินเที่ยวชมตลาดครับเพื่อนๆ คนเยอะนะครับ
เสียค่าไฟเลยนะเดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมครับผมก็ขอบคุณ
สิบบาทเลยจ้าสิบบาทเลย
ผู้คนเยอะมากมายเนาะครับเนาะพี่น้อง เช้านี้ผลไม้ครับพี่น้อง พี่นะครับเนาะพี่น้อง ซื้อกับข้าวเย็นวันนี้ รถรถจอดอยู่โน้น เดินซื้อกับข้าวเย็นกันครับพี่น้องวันนี้ เดินเที่ยวตลาดนะครับเนาะหลังจากฝนตกแล้ว คนกำลังเลิกงานพอดี ฝนตกหยุดใหม่ๆนะครับเนาะพี่น้อง คนก็กำลังเลิกงานเนาะเขามาหาซื้อกับข้าวกับน้ำกันนะครับ
เสียค่าไฟเลยนะเดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมครับผมก็ขอบคุณ
สิบบาทเลยจ้าสิบบาทเลย
เดินซื้อกับข้าวเย็นกันครับพี่น้องวันนี้ เดินเที่ยวตลาดนะครับเนาะหลังจากฝนตกแล้ว คนกำลังเลิกงานพอดี ฝนตกหยุดใหม่ๆนะครับเนาะพี่น้อง คนก็กำลังเลิกงานเนาะเขามาหาซื้อกับข้าวกับน้ำกันนะครับ จะเป็นแคบหมูนะครับเนาะพี่น้อง กำลังเลิกงานพอดี ผู้ สนับสนุนครับผมสวัสดีครับ เดินเที่ยวชมตลาดครับเพื่อนๆ คนมีเยอะนะครับ
สิบบาทเลยจ้าสิบบาทเลย
กำลังเลิกงานพอดี
สิบบาทเลยจ้าสิบบาทเลย
เดินเที่ยวชมตลาดนะครับเนาะ กำลังเลิกงานพอดี เช้านี้ผลไม้ครับพี่น้อง เดินเที่ยวชมตลาดนะครับเนาะ
คะน้าตับไหม
กำลังเลิกงานพอดีครับพี่น้องเลย ผู้คนก็มาเดิน กำลังเลิกงานพอดี ผู้คนเยอะมากมายเนาะครับเนาะพี่น้อง เนาะ ข้าว กำลังลูกใหญ่เนาะพี่น้อง เดินซื้อกับข้าวเย็นกันครับพี่น้องวันนี้ เดินเที่ยวตลาดนะครับเนาะหลังจากฝนตกแล้ว คนกำลังเลิกงานพอดี เดินเที่ยวชมตลาดครับเพื่อนๆ คนเยอะนะครับ เดินเที่ยวชมตลาดครับเพื่อนๆ คนเยอะนะครับผู้ สนับสนุนครับผมสวัสดีครับ เดินเที่ยวชมตลาดครับเพื่อนๆ คนเยอะนะครับ ซื้อของตลาด ผู้คนเยอะมากมายเนาะครับเนาะพี่น้อง
มีลงถุงมะพร้าว
ฮะ
จากมะพร้าว
ไม่รู้สิ พี่นะครับเนาะพี่น้อง ซื้อกับข้าวเย็นวันนี้ รถรถจอดอยู่โน้น ข้าว กำลังลูกใหญ่เนาะพี่น้อง ซื้อของตลาด ดีนะครับเนาะพี่น้อง ซื้อกับข้าวเย็นวันนี้ รถรถจอดอยู่โน้น ฝนตกหยุดใหม่ๆนะครับเนาะพี่น้อง คนก็กำลังเลิกงานเนาะเขามาหาซื้อกับข้าวกับน้ำกันนะครับ ผู้คนเยอะมากมายเนาะครับเนาะพี่น้อง ซื้อของตลาด